มวลชนทีวี โดยผู้จัดการจรัล ชัยวงศ์ แนะนำอาหารพื้นบ้านเมนูเด็ด เคล็ดลับแกงผักหวานไข่มดแดง แบบง่ายๆ จากร้านเฮือนม่วนใจ๋ โดยจรัล ทิพึง เจ้าของร้านโชว์ฝีมือด้วยตัวเอง
วันนี้เราจะมาทำแกงผักหวานไข่มดแดงฤดู
อ่า
กาลแม่
อ่า
ก็มีผักหวาน มีวุ้นเส้น แล้วก็มีหอมแดง แล้วก็มีไข่มด
อ่า
แล้วก็มีพริกแกง นี่เป็นคือพริกแกงใส่เข้าไปปุ๊บ
อ่าพริกแกงอ่า
ใส่เข้าไป ใส่หอมแดงเข้าไป เอาเข้าไป ปุ๊บปุ๊บ นี่ แค่รอหอมแดงให้มันออกหวานก่อน อ่า นี่แกงหวานไข่มด นี่ดูมัน
พอหอมแดงหวานแล้วเราก็
หอมแดงหวานแล้วก็เอาผักหวานก็ใส่เข้าไปตุ๊บแหม นี่ นี่ขายดีเมนูขายดี นี่ไข่มดแดง ใส่ผักหวานลงไปแล้วให้มันสุก แล้วก็ใส่วุ้นเส้น วุ้นเส้น ใส่วุ้นเส้นได้สักพักหนึ่ง ชิมผักหวานดู ว่ามันสุกไหม อ่าสุก
เดี๋ยวมัน
ฮะ
เดี๋ยวมันจะยาวไป
เออ
พอผักหวานสุกแล้วนะครับ
สุกแล้วใส่ ตักใส่ถ้วย
อ่า
นี่มันต้อง ตักใส่ถ้วยแล้วก็เอาไข่มดแดงที่เราลวก
โอเคโอเค
ทำความสะอาดแล้วลวก นี่ก็ใส่นี่ก็บอก แต่ เสร็จแล้ว ตักใส่ถ้วยอ่าตักใส่ถ้วยตักใส่ถ้วย ใส่ถ้วย ใส่ถ้วย อ่าแล้วไข่มดแดงก็ใส่เข้าไป
อืม
แต่งให้สวยๆ
อืม
นี่
อ่าเชฟยกขึ้นมานะครับ
แล้วนี่
พร้อมเสิร์ฟอ่า
แกงเขียวหวานไข่มดแดงยอดฮิต